ยินดีต้อนรับพวกน้องๆอาจารย์สกลและผู้ช่วยโค้ช ดีใจมาก ผมได้เรียนอาจารย์สกลไว้แล้วว่า มูลนิธิชัยยงลิ้มทองกุลจะตั้งเงินกองทุนไว้หนึ่งล้านบาท ยังอยู่ แปลว่าอะไรเงินก้อนนี้ เงินก้อนนี้คือ ช่วงที่ไปแข่งที่ไหน ขาดเหลือทุนทรัพย์ให้มาเบิกได้หมด ให้มาเบิกได้หมด สมัยก่อนจะไปทีนึงต้องเรียกพ่อแม่ผู้ปกครองช่วยกันลงขันใช่ไหม
ใช่ครับ
มันไม่ง่ายสำหรับคนที่ต้องหาเช้ากินค่ำ เราเลยตั้งกองทุนนี้ไว้ให้ ไม่มีเงื่อนไข สุดแล้วแต่อาจารย์สกลจะเบิก
ครับ
เพราะว่าหนึ่ง เราตั้งมั่นอยู่บนความเชื่อมั่นซึ่งกันและกัน
ครับ
ศรัทธา เพราะว่าสิ่งที่อาจารย์สกลทำนี้ยิ่งใหญ่มาก เรื่องที่สอง เป็นเรื่องที่บางคนอาจจะคาใจบางคนอาจจะ น้อยเนื้อต่ำต้อย น้อยใจไม่ใช่ ที่มาที่ไปของ ชาติกำเนิดที่มาที่ไปของฐานะ ทางครอบครัว ไม่มีความหมายอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวเข้าใจยัง
ครับ
เพราะว่าในที่สุดแล้วในชีวิตคนเราคือ ที่มาที่ไปของ ความสามารถของตัวเราเอง ความสามารถนี่สำคัญมากนะ ถ้าขาดทักษะก็ต้องพัฒนาทักษะนี้ พวกเรานี่โชคดีที่ได้อาจารย์สกลและผู้ช่วยโค้ชคอยดูแล เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าเอาเรื่องความต่ำต้อยน้อยใจมาเกี่ยวพันกันเลย ต้องยืดอกด้วยความภาคภูมิใจ จริงๆแล้วชื่อหมอนทองมันเป็นชื่อที่เท่มากนะ นี่ไม่ได้พูดเล่นนะให้ตาย ข้อที่หนึ่งจำง่าย
ครับ
ข้อที่สองหมอนทองโรงเรียนอะไรวะ นี่แหละคือจุดสำคัญที่สุด หมอนทองโรงเรียนอะไรวะโรงเรียนอะไรวะไม่สำคัญเท่ากับกูได้เข้ามาชิงกันแล้วกันเข้าใจหรือยัง
ครับ
นะแม้แล้วเนี่ย ต้องให้จำตรงนี้ไว้นะข้อที่สอง ข้อที่สาม มีชื่อเสียงมีความสามารถ แต่สันดานไม่ดี ไม่มีประโยชน์
ครับ
ชื่อเสียงน้อยความสามารถน้อยแต่นิสัยสันดานดี กลับดีกว่าเข้าใจยัง ทำไมเราไม่พัฒนาชื่อเสียงที่ดีความสามารถที่ดีและสันดานที่ดี เข้าใจป่ะ
ครับ
สันดานที่ดีคืออะไรอ่ะ เป็นคนดี ที่สำคัญคือ ถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้ว ต้องไม่รังแกเด็ก นึกออกไหม ให้จำไว้เลยนะ ต้องไม่รังแกเด็ก หรือถ้าเป็นเด็กแล้วก็เจอผู้ใหญ่ ต้องเคารพนบนอบ นี่คือสันดานที่ดี แล้วก็อะไรก็ตาม ที่ทำแล้ว ผิด คุณธรรม ทำแล้วรู้สึกมันบาปอย่าไปทำ เพราะฉะนั้นแล้วอีกหน่อยเขาถามว่าเรียนมาจากไหนหมอนทองแล้วมึงมีอะไรกูป่ะ นึกออกไหม เนี่ย ถ้าเราไม่ภูมิใจ ในบ้านเกิดของเราหรือถ้าเราไม่ภูมิใจในสถาบันที่ เราเข้าไปเรียนอยู่และถ้าเราไม่ภูมิใจใน โค้ช ที่มุ่งมั่นและทุ่มเทกับเรา คุณค่าของเราไม่มีละ นะ บอกไอ้ใหม่ไม่ได้เลยจะเบิกเท่าไหร่ให้บอกมา จะส่งรายละเอียดการเบิกมาก็ไม่เป็นไรไม่ส่งก็ไม่ว่าเพราะว่าเราเชื่อใจกัน นะอาจารย์
ครับ
เนี่ยอาจารย์
ก็ทุกทุกอย่างเนี่ย คืออย่างที่เราเนี่ยมันมัน
จะซื้อรองเท้าใหม่ให้ทั้งทีมก็ได้ไม่เป็นไร ต้องใช้เงินเท่าไหร่มาเดี๋ยวจัดเงินให้
ครับ
นึกออกไหม จะจัดยูนิฟอร์มใหม่ให้ก็ได้นะ แล้วก็อีกหน่อยเนี่ย พอเราเรียนจบแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะต้อง เดินหน้าต่อไปคือ แสวงหา การศึกษาต่อไป จริงๆแล้วเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ย เผื่อให้เด็กๆด้วยในกรณีที่อาจารย์สกลบอกว่า ไอ้นี่สอบเข้าที่นี่ได้ไม่มีค่าเทอมนึกออกไหม
ครับ
มาติดต่อได้ เรายินดีสนับสนุนให้ รับผิดชอบให้จ่ายค่าเทอมให้ นะ เรื่องที่สอง ฟุตบอลเนี่ยมันเป็นพื้นฐาน ทางวัฒนธรรมทางด้านหนึ่ง ซึ่งคนไทยชอบ แต่ว่า เมื่อผ่านไปจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย อะไรที่สำคัญมากกว่าฟุตบอล การศึกษา ถูกไม่ถูก
ครับผม
เล่นบอลเก่งแต่แม่งเรียนห่วยแตกมีประโยชน์ไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นการเรียนการเล่นเนี่ยต้องไปด้วยกัน เอา้า เหนื่อยไหมเหนื่อยชิบหายเลย แล้วไงช่วยไม่ได้ ก็อยากเด่นถ้าจะเด่นต้องเด่นทั้งสองอย่างเข้าใจเปล่า อย่าไปเด่นอย่างเดียวและอีกอย่างหนึ่งตกไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราเล่นบอลเก่งแล้วเรา เรียนเก่งด้วย คนที่ภูมิใจใครรู้ไหม นี่ เปิดโอกาสให้โค้ชเราอาจารย์สกลได้ได้มีโอกาสโม้ตลอดเวลา อย่าให้เขาโม้แล้วเขาพูดไม่ออกนึกออกไหม เข้าใจยัง นะ แล้วที่สำคัญ ให้หลีกเลี่ยงการสิ่งยั่ว โลภ แล้วก็เป็นทำให้ตัวเราเป็นคนชั่ว พอเราจบม หก ปั๊บนี่นะ แม่งจะมีสี่แยกไว้ หลังจากจบม หก ขึ้นอยู่เราจะเดินเส้นไหน เราต้องเดินเส้นที่มีคุณธรรมเส้นที่ดี เส้นที่ ไม่ง่าย แต่ต้องอดทนเพราะว่าเมื่อถึงเป้าหมายแล้ว เราไม่ได้สร้างความภูมิใจให้กับตัวเราเองอย่างเดียวนะ พ่อเรา แม่เรา ที่สำคัญคือโค้ชเรา เพราะโค้ชเรารักเราเหมือนลูก วันถ้าเราไปได้ดีเขาก็ต้องยินดีด้วย นะเพราะแล้วเนี่ยถ้าเรียนจบม หก แล้วไปเข้ามหาลัยใครอาจจะไม่ได้เป็น ช้างเผือกของมหาลัยนั้นต้องไปสอบเข้าเองเข้าโน่นเข้านี่แล้วถ้าเข้าได้ ถ้าติดขัดเรื่องการศึกษาในเรื่องค่าเทอม ติดต่อโค้ชสกลมา โอเคไหม ได้ยินเปล่า
นี่ครับ
นะ ถ้าเราตั้งใจเรียนและเป็นคนดีเนี่ย ไม่อับสิ้นหนทางแต่ขณะเดียวกันถ้าเราต้องการ รักษาทักษะของเราในเรื่องของฟุตบอล ต้องทำคู่กันไป หลักๆวันนี้ก็คือ ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วก็มีความภาคภูมิใจมาก ที่โรงเรียนหมอนทอง ผมมีความรู้สึก ปลื้มอกปลื้มใจที่หมอนทองได้เข้ามาชิงชนะเลิศ ถึงจะได้ตำแหน่งที่สองก็ตาม ทั้งๆที่ผมเชื่อว่า น่าจะได้ที่หนึ่งแต่ไม่เป็นไรหรอกช่างมัน อย่าไปโลภ อย่าไปโทษคนโน้นคนนี้ นะ เอาไว้ปีหน้า คือทำอะไรก็ตามนะให้จำไว้นะ ทำให้ดีที่สุด จะได้ไม่มีใครมาตำหนิเราได้ และตัวเราก็จะไม่ตำหนิตัวเราด้วยเพราะว่าผมทำดีที่สุดแล้ว พยายามดีที่สุดหรือยัง ยังยังขาดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ งวดหน้าต้องให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สอง อย่าลืมที่มาที่ไปเรา ให้ภูมิใจคำว่าหมอนทอง ไม่ต้องคิดว่ามีอะไรที่ต่ำต้อยไม่มี นะ คุณเนี่ยเป็น ลูกหลานของสนธิลิ้มทองกุลไม่ต้องมาอับอายใคร อ้างได้เลยคนอยู่เบื้องหลังผมชื่อสนธิลิ้มทองกุล ชื่อนี้ขายได้นะ มีทั้งคนรัก คนเกลียดและคนกลัว